ที่ขับรอวงสกันเด้อ
อย่าไม่เอา
อันยาวาว่าเด้อเด้อ อย่ารู้นำแน่ พ่อแม่เอ้
อ่ะคำเล็ก
ย
นั่นเพื่อ
มาแล้วเงินยังติ้มน่ะ
ไปอื่นกันยังขับมาเอื้อนบ่เอื้อนแม่เองขับโอ้กว่า
นาอันว่าพ่อแม่ว่า อีเบอร์มองนอพ่อเบอร์เศร้าเน่
พอป่าวงจิตตอบสว่า
อันว่าพวกพี่มียามนั้นนาได้เข้าเออนั้นจังเฮ มา แต่งเอ็มเอ
ปีใหม่ละเซียวเด้อ
อ้าว
แน่นอน
อย่ารู้นำแน่ ที่นั้นจังเฮยามองเนอพ่อแม่เออ
ตกอ่ะ
โอ้ยตกอ่ะคือชิลกไห้
อันว่าเอพอง
ตายเอาไล่สดอ่ะตาเจ้าของเลย
จังเอออย่ามันเศร้า เนอแม่เออ
บอวิดีโอหรอกบ่เลยไลฟ์สด การจัดการอินโทรศัพท์ไม่ได้ไล่
อันว่านับแต่นี่เมื่อนาหน้าพ่อเท้าหน้าแม่เท้าหน้าอยู่ดีมีแหงเนอ
เอา
อันว่าเป็นตัวนั้นน้องสาวอายุครั้งเอือนนั้นสังยาวเออเจือนเออสาวลมเออ
นี่
เอวเอวเอวนั่นน่ะ
ไปตอบแล้วไรบัดนี้
เท้า นั่นว่าเอว
อันว่าน้องอยู่เฮือนหน้าสังเฮือนเออคืนลาเออ
เอ
สาธุ
ว
อันว่าขึ้นยงยงละลาเออยาลงจากยาละลาเออ
เอวเอวเอวนี่ศพบ่มีมา
เอวเอ เอวปันเลิศเลย
อันว่าขึ้นจากยานะน้องเอออย่าขาดเจอ นะน้องเออ
สาธุ มักสาธุอะไร
สบาย สบายหัวควาย
อย่ารู้นำแน่ ปีปีเก่านั่นน่ะก็ที่กายมาเด้ปีเมื่อมาเตียนเด้พี่น้องเออ
เจ้า เจ้า
อันว่านับแต่นี่เมื่อนานาเพื่อกว่าเอออยู่ลีมีแหงเอออายเอออยู่คู่เอาเออ
สาธุ
ว่าเอาอะไรแม่
สาธุ
ไอ้เท่าอะไรเด้อ
อันว่านับแต่นี่มือนานาจุกคนนาจึงเอออยู่ลียองต้นฟ้าเอออยู่หา แนวนุ้ยตาเป็นนะพี่น้องเออ
เจ้า เจ้า
อันว่าแล้วดวงน้ำอย่าไล่เป็นเรื่องเดินเดินและดวงเมืองอย่าเรื่องเป็นไข่ เด้อ
เจ้า เจ้า โอ้ยสวัสดีเจ้าตัวเองเอวเอว
อันน่ะแดดห่มผ้าไหมพี่น้องเอ้ยอย่าได้ห่มผ้า
เอวบัดนี้เอวบัดนี้เอว
นอนเลยเด้อ
เอวอะไรซบตรงนี้ล่ะเอว นี่
เอาเสร็จแล้วครับ เร็วไปเลย อย่าหายเนาะ
เอวเอวเสลวเข้าแว่นขาหลับตายิ่งเขียว
เอาห้องมันลิ้นจันเลยห้องไอ้สุดเนาะ
อย่ารู้นำนะ
เออวันนั้น
นะความสุดเลยสุดก็สวนนาตอนนั่งมามวนกันเนอ
ออกแล้วมานั่งเป่าเอาเด้อ
เอาไว้ม่วนเลย
เจ้า
มัน
เจ้า
นี่วันหาหน้าที่
โบไหล
เอาเลยบุไรเรา
ม่วนเลย
อันบาทวนบ่ทวนเอ้ยตนลานอนบางกันลาเอ้ย
ว่างเอ็มเท้าข้ามมันนี่
เอ ว
ว่างเอ็มเท้าข้าม เอ็มเท้าข้าม
อย่ารู้นำแน่ เอ็มเท้าเอ้ยจังเอ้ยอยู่ยืนเด้อไอเท้าเอ้ยจังเอ้ยอยู่มันเด้อ
เออ อ่ะก็เออตามเช้าเลยแม่สุกอะไรอ่ะ
เฮ้ย มีปี
โอ้ยโคอ่ะอะไรครับสักเสือ
อ่ะลูกชายเออมาแม่ด้วย
กันหิวเดี๋ยวหิวขึ้นมุดมันคือ
โอ้ยเนาะ อย่ารู้นำแน่ นับแต่นี้เมื่อนานาน้องเอ้ยสาวลมเอ้ย
เซ็ตมันนี่อ่ะ มาฟังครับ
อันว่าเอ้ยก็ได้กินย้อนหน้ามือนี้ยอมือสุดสองลาเอ้ย
เอวเอว สุมีศพอ่ะ
อ่าเนาะ
สุสุมีศพสองคนเอวเอวกูเลยแม่
อย่ารู้นำแน่ น้องเอ้ยน้องถือเลขน้องซื้อเลขนั่นจังเออมันรวยนะลาเอ้ย
มึงก็บ่มีซอบว่าฟ้าวได้ไหม มึงก็บ่มีซอบว่านี่เออ
เจ้าเจ้า
คันมีซอบกูกินติ
สาม
อันว่าน้องซื้อหวยจังเออมันถือหกตัวเนอน้องเอ้ย
หมดก่อนสูว่าปาอุด
สู้กับศพ
ปาอุดเด้
มาเจ้าเจ้า
หมด
อันว่าถึกแล้วนั้นเอ้ยที่ได้มากินโยนทอนทานในน้องเอ้ย
เจ้าเจ้า
เจ้าเจ้า วันข้าว่าหัวควาย
ปังเขาไหว้หัวควายเจไม่เออ
ฟันเหรอวะ ฟันเอาไป
ปังเขาไหว้หัวควายเจ้าเอ
มันมันมันมาต้นน้ำมัด
อ อันนี้แม่พูดอะไรนี่นะนางงามลักสิ
ติดจาก
อันว่ายินน้องขับไปเอ้ยอย่าว่าน้องโวนเลยเนอ
อีนี่ยกกระจอกอะไรอีนี่
น้องอยากขับมาแล้วว่า โวนเลยเจอ
เออ